อันนี้คือก๋วยเตี๋ยว
กินอาหารเย็น
เล็กใส่พริกหรือเปล่า
อืม
ไม่ใส่
ไม่
โอเค ร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดแล้วนะคะทุกคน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  นี่นะจ๊ะน้ำซุปนี่จ้าน้ำซุปของเรา นะ แล้วก็อันนี้ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วจ้ะปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วเนาะ ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวรวมแล้วกันเนาะจ้ะรวมหมดเลยทุกอย่าง อันนี้ของอเล็ก ใช้ไปก่อนเลย โอเคไหม
อืม
แมทธิววันนี้ชามใหญ่มาก แม่คิดว่าแมทธิวกินไม่หมดครับ เอาน้ำอีกไหม
เอาอีก
โอเค อันนี้ของพ่อนะ โอ้โห มันสุดยอดเลยอะ่ะ
สุดยอดเลย
อืม
ต้องลุย
เนอะ ต้องลุย ทำไมต้องลุยอ่ะ
ต้องพูดลุย
ต้องพูดลุย อันนี้ของแม่ โห สุดยอดเลย
สุดยอด Then we're done.
โอเคจ้ะทุกคนวันนี้ก็เป็นอาหารเย็นของเราเนาะพี่น้อง อาหารเย็นของเรา เป็นก๋วยเตี๋ยวเนาะจ้ะเป็นก๋วยเตี๋ยวรวมแล้วกันจ้ะมื้อเนี้ยเพราะว่าใส่ทุกอย่างเลยจ้ะเนื้อ ใส่หมูแดง ลูกชิ้นปลาลักปี้แล้วก็ ลูกชิ้นหมูเจ้าของแล้วก็ลูกชิ้นปลาทอดเนาะจ้ะอันนี้ก็คืออาหารเย็นของเราวันนี้เนาะไปกินกันเลยจ้า
นะครับทุกคน
อ๋อสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีสุภาพสกอนสบายไหมผมสบายดี
ทักทายทุกคนสวัสดีสวัสดีวันนี้กินก๋วยเตี๋ยวกันนะจ้าทุกคน
There were before we mix and eat ต้อง put ตัวถั่วงอก
ทำไมต้องเอาถั่วงอกอ่ะ
เพราะอร่อยมาก
เออโอเค เอาอันลืมใส่ถั่วงอกไงจ้ะมึงหนึ่ง <laughs> ลืมใส่ กินข้าวแลงเลยจ้า
อือหือ
ตามที่ได้บอกเลยจ้ะอาหารวันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยว รวมทุกอย่างเลย
แม่หรือพ่อช่วยทำได้ไหม
ช่วยได้แต่แมทธิวก็ทำเองได้นี่ก็แค่คนเฉยๆคนให้เพิ่นก่อนจ้ะ จริงๆข่อยก็ซื้อเส้นเล็กมากนะเนาะ แต่พอเฮ็ดกะเฮ็ดเส้นใหญ่อีกแล้วจ้ะ
เส้นใหญ่อร่อยมาก
เส้นใหญ่อร่อยเหรอ เดี๋ยวขอชิมก่อนแม่
อือฮึ
อืม
ใครจะเอาน้ำปลา
แมว
ผมใส่
หืม
ไม่อยาก
ไม่ใส่พอดีแล้ว
โอ้
อืมอร่อย
โอ้
แซ่บวะ
อือหือ
แม่ของแม่แดงจังวะ
ไม่ใส่พริก
พริกป่น ใช่พริกป่น
หืม
วันนี้ที่โรงเรียนมีมันฝรั่งแล้วก็เบคอน
มีเบคอนที่โรงเรียน
Mamma, du vet det här plaget du fick som jag köpte till dig. Det står ju clear soup. Som vit suppe.
เนาะ
Icke.
มีเบคอนผมไปกินสามรอบ
อืม ไปกินสามรอบ
อืม
ผมกิน9ชิ้นเบคอน 9ชิ้น
ไม่ดีเลย
Very good.
อืม
ผมกินสองชิ้นเอง
เหรอ
เพราะว่าผมไม่เหี่ยวเพราะว่าวันนี้ เอ่ม vad heter för lunch
ก่อนอาหารเที่ยง
ก่อนอาหารเที่ยงเพื่อนผม มี birthday
อืม
แล้วก็กิน ขนมกับไอติม
เหรอ
อืม แล้วก็หลังจาก อาหารเที่ยง
อืม
หลังจากอาหารเที่ยง เพื่อนผม
อืม
en annan också har bursdag.
อือหือ
Så då åt vi tårta och glass igen.
อือหือ อันหมู่มื้อนี้หมู่เพิ่นสองคนมีงานวันเกิดไงจ้ะ
วันเกิด
เอางี้งานวันเกิดกะ เพิ่นสิมีขนมนมเนยไปโรงเรียนจังซี่นะจ้ะไปแจกหมู่หยังประมาณนี้กะไปกินน้ำกันหยังประมาณนี้จ้ะ กินไม่พูดเลยเนาะไม่แก้
อืม
Jag väntar på att ni snackar klart det.
อืม
Mm. Vill det fisk mamma?
ก็ฟิชไง
Mm. Jag frågar vad det var.
อันนี้เยอะได้ซัมมาเดน
Ah, okej.
Men den för det är till slut det är då steke.
Okej, ja, ja.
Du ser här runt.
Mm.
Det är guld. Det är steke.
Ah.
Men det är liksom. Det gör det samma.
What is this?
Just det, vi har ställstuga idag.
Ja, mo. Ja.
ของตัวเองหมดแล้วหรือ อุ๊ยอร่อยอ่ะ
วันนี้กิน วันนี้กิน
อร่อยมาก
วันนี้กินอะไรไหม
ก๋วยเตี๋ยว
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 Finally!
Finally riktigt.
But next time it's gonna say what?
Oj, jag tror jag mixade lite dåligt.
เผ็ดเหรอ
Ja, jag fick massa i munnen samtidigt.
Och mixa file.
Ja. I mixed wrong. I got a lot of chili.
แมทธิวยังไม่ได้กินเลยนะ ฮะ
มันจะกินหมด
อืม
กินหมดไหมเล็ก
Ja. Hoppas jag.
มันบ่ค่อยโฟกัสเนาะจังซี่นะบ่ค่อยโฟกัสเลยจ้ะ
อืม ทำไม ผมชอบเบคอน
เยอะเล็กเยอะ
Bacon.
อืมอย่ามาเยอะ
อย่ามานิดหน่อย
I think it's not good with bacon inside. <laughs> Yeah, you want bacon and
ไปกิน สามรอบ
เขาให้กินเหรอ เขาให้กินเหรอ
Ja, du vet på vår friminut.
อืม
Vi aldrig läka.
อืม
Vi sitter på lunch
อืม
till timmen begynner.
เหรอ แม่ลืมถั่วงอก
Det här kändes så bra. Just det. Det var så här varmt. Det här så varmt. Och det är
เหรอ
Lite
อืม
ลูกชิ้นหมู
Shit, it's good.
อร่อยอ่ะ
Ja.
อืม
อร่อยมาก
ของแม่เผ็ดอ่ะ
ไม่เผ็ด
ของอีแม่สีแดง
อันนี้เผ็ด
อืม
ไม่เผ็ดเลย
เหรอ ลองหน่อยไหม
No reaction. Det där kändes i halsen.
อเล็กลองไหม
อืม
ป๊าป๊าลอง
Jäklar, den där drog i
ผมไม่ ชอบชิมเผ็ด
näsan drog.
ไม่ชอบชิมเผ็ด
Mm. Det var drag i den där. Eller det drog i allas mamma.
อร่อยสิ ของแม่อร่อย
You want to change?
ของแม่อร่อยค่ะ
Change with mama?
No, then mommy gets in and then he has to throw away the food.
Only that one reason you don't want to change?
I'm so good at excuses.
เหรอ
ต้องโชคดี ไม่ลืม
Nej. Yes, it's pet, yeah.
ไม่เผ็ดเลย
Här är din.
ไม่
Kolla vilken som är ljusast.
โชคดี
โชคดีที่ว่าแม่ทำอาหารอร่อยจริงๆเลยมาก
Ja, det
โอ้โหครั้งเดียว Det skål bara en gång.
Du icke pricka mitt glas. Nudda inte mitt glas och det betyder orespekt.
โอ้โห
Eller no care.
กินหมดนะ
Ja.
ต้องกินให้หมด
Mm.
แซ่บบอกแม่
ใครมีแข่งฟุตบอลพรุ่งนี้ อเล็กมีซ้อมมั้ยป่ะ
Va?
อะดูเด training imorgon.
Ja. Han slutar efter fotbollen börjar.
ฮะ
He stop after football start. Eller he stop after football start. Ja.
แซ่บบอกแม่
แซ่บ
อืม
ใครจะเอาเนื้ออีกก็เอา
อืมอืม
People that don't eat this, I can't understand.
คืออะไร ผักบุ้ง
People who don't like food. If they don't like the food, I don't know.
อ๋อ ถ้าใครไม่ชอบก๋วยเตี๋ยวเหรอ
Bye. Mm.
อืม
It's good.
ก็ดีแล้วที่แมทธิวกินได้
Mm.
ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ แต่ที่เมืองไทยแมทธิวไม่กินอาหารไทยเลยนะ
เพราะเนี่ยที่สังขาผมกินเยอะๆ
ที่สำคัญไปหายายอะเหรอ
อือฮึ
ทำไมใช้กิน KFC
One time สอง time ไหน one time I กิน
ใช่
KFC
ที่บ้านยาย
แล้วก็ผมชอบไปกินก๋วยเตี๋ยวที่สังขา
ผมชอบกินก๋วยเตี๋ยวที่สังขะ
อืม
ตรงที่ไปกับอุใช่ไหม
Market.
อืม på market.
ใช่อร่อยเส้นใหญ่อร่อย
อืม
อเล็กกินทุกอย่าง
อืมของดี
ป๊าป๊าอยากกินอาหารไทยแต่ว่าป๊าป๊าต้องไปกินอาหารฝรั่งกับแมทธิวกับอเล็ก
อืม
Du ville spisa thai-mat
Yeah.
också?
In Thailand I don't want to eat Thailand food. <laughs>
Ja, men jag ser
Du ville
du följde äta barn.
Ja,
mm.
jag gör som barn.
In Thailand
Because children is need now.
I decide. What you mean?
But you need now. You understand what I mean?
I'm not.
All right.
วางไว้นู่นได้
You want so much stuff inside.
อือหือ
อาหารเย็นกันนะจ้าทุกคนอาจสิบ่โฟกัสทั้งหมดแต่ก็ได้เห็นแบบหน้ายื่นออกมาจากกล่องเนี่ยเนาะพี่น้อง
แม่ดูพอง
อเล็กเอาหมูอีกไหม
อือหือโอ้ย
I not get nothing of that.
Number nine. No, number 9
Numini Gao?
อือหือ
Oh. Xing Xing?
แต่ไอก็ถามใช่ไหมว่าเอาเท่าไหร่ Jeg spørrer deg jo
Huh?
Hvor mye du vil ha.
Huh?
แล้วก็พ่อบอกพ่อ
อืมพ่อไม่คิดว่ามันจะอร่อยไง
อือหือ
อืม
Mm. So good.
Only one time I put too much chili, I cannot eat.
งี่เง่า
<laughs>
Mm. Mm.
Hey, you learn. Then the second time it was too pet. <laughs>
ข่อยใส่หนึ่งช้อน
Mamma,
ช้อนอะ
I need samma fisk som den.
เยอะ
Vi har redan diskuterat, har du inte lyssnat? We have a discussion about that.
Jo, men jag måste undra.
You don't listen?
Får väl undra. Jag får väl undra.
Undra så flundrar om gädda en fisk.
Va?
Undra så flundrar om gädda en fisk.
Det är så konstigt.
You make a
นมเข้าใจ
Undra. Wonder. Flundra är ju en fisk.
Mm.
Så undra så flundra om gädda är en fisk.
Ah, undra så flundra om gädda.
Är en fisk.
Aha. Undra så flundra om gädda var en fisk.
Gädda är en fisk.
ฝรั่งหมดแล้ว
โอ้หมดแล้ว
Wow.
I give you if you love me.
Yes, I love you.
I give you นะ
อ๋อ 12
แล้วก็ give แล้วก็พูด
She,
I hate you.
so I love you, so I get two pieces.
<laughs> Look,
Because she loved me so much.
look, daddy like, oh yeah, I love you so much. Then mommy give, and then he's thinking, oh, I hate you so much. <laughs>
But I do it with a smile.
ไม่เอาละ
I love what?
Ah, <laughs>
Yeah, I love you so much. <laughs>
yep. I think, yes, give me. Give me.
หืม
<laughs> You see?
หมูอร่อย
โอเคจ้ะสุผู้สุคนนั่นแหละกับกินเสร็จกับสิพากันไปซักผ้าจ้ะทุกคนพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าได้จ้าสวัสดีสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
Bye bye.
มาลองดูสมมุติในสิ่งที่ YouTube channel ของครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายจ้า